เสียจะได้บัดไหนก็ได้รถเข็นมาบัดนี้เอาสวัสดีหนึ่งคลิปพี่น้องครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
พ่อโจกับบ่าวสูงครับเสียจะได้เฮาบัดนี้
เอ่อปั๊มไปตั้งสูบให้น้ำครับ
โอ
โอ้สูบน้ำก็จะไปเฮ็ดน้ำกินเขาสั่น
้ สิสูบน้ำเขาจะไปเฮ็ดเอากินเนาะ
ครับ
ไปไปรอหิวเขาไป
เอามาเบิ่งคลิปที่สองต่อกะอดได้อยู่ดอกให้เราเฮ็ดก่อน
เอาไป
ต้องต้องฮะ
เออ
เอาปั้นปั้นเขามาห้องท้อง
เออเอาหาไปเบิ่งอาสูงมันสูบน้ำใส่เขาเพิ่นก่อนเดี๋ยวนำไปเบิ่งก่อนพี่น้องคลิปที่สอง บาทที่นี่ เฮ็ดแล้วซะก่อนจังเข้าไปกินข้าวก็ได้ดอกบ่ยากดอกอ้อมกบข้าวเดียวนึงดอกข่อยเป็นเชฟอยู่ <laughs> เออ
เอาข้าวเดียวมาเจ๊
ไปบาทนี่
เอาพ่อกับลูกสิพากันไปยังบ้านเนี่ย
<laughs> สองพ่อลูกสองพ่อลูก
ให้ปั๊มให้ปั๊ม
ฮะ
ให้ปั๊ม
ให้ปั๊ม
อืม
ที่ไปสูบน้ำเจ๊
แม่งบาดไอ้แกยังเลนเอกบาดนี่
แก้เครื่อง
แกเครื่อง
อ่า
แกเครื่องไปใส่
ให้ปั๊ม
โอ้ไปสูบน้ำโอ้ยว่ามันเด็กหน่อยเล่นของเครื่องหน่อย แก้เครื่องไปสูบน้ำพะนะเอาไปโอ้ของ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  โอ้ยหาเด็กด่าคนเลย อืม ไปอย่างเดียวเว้ยเอาไปบัดนี่
ใช่ไงพี่น้องร้านใช่
เออไป
เบ้าจีเฮ้ย เบ้าแล้ว
สิสูบน้ำใส่หน้าพะนะ
จักปีเราก็เฮ้ยปีนี้ สิบแปดครับ สิบแปดปีเต็มพี่น้อง
ลูกไส้ใหญ่เอาสูง
ผู้ใดอยากมาเป็นร้านไพ่พระนิโจซักกับสมัครมาเด้อ
แต่ว่าอยู่ในคอมเมนต์ผมหลายๆ
หลายว่า
อันมันแม่นพ่อลูกกันอีหลีตีประสันว่าจักข่อยสิเว้าจังไดจังสิจักหมู่เจ้าจังเสียนี่สะดอกว่า
อ่า ขันบ่เสียกับมาเจาะเลือดไปตรวจ ดี เอ็น เอ พี่น้องมาพิสูจน์ได้
บ่
อยู่ที่บ้านโคกทา
หา หาลังเทื่อผู้สาวไปห่างนางใหม่กันว่าเสือกับให้เรานำเบิ่งมาจากว่า
ว่าสิวางสั่นละ
ว่าสิว่าจังซั่นล่ะ เออเอาเว้านัวหัวมวนกันไปพี่น้อง
หัวมวน
<coughs> ครับผม โอ้น่ะ
ที่การ
นี่บ่
ตอบรับ
โอ้
เป็นสูบน้ำใช้เขาพี่น้อง
เอาขึ้นหยมแย่ๆดีแต่บัดนี้ บ่ได้เมาบ่ได้เมาบ่หอยเชอรี่ตัว
อันนี้คือท่าประจำ
บ่
ท่าประจำท่ากิจวัตรประจำวัน
<laughs> หยมแย่ๆดีแต่เว้ย
วิธีการพี่น้องเบิ้ง
ลูกก็พอมาสูบน้ำใส่เขา น้ำมันอยู่หม่องนี้มันหลายก็เลยสิสูบออกไปใส่มันอันไห้ที่มันบ่มีเขา
สูบจากให้หน้าหรือจากน้องสาวลูก
จากห้วยครับ
จากหวยไปเลย
แม่งครับ
แต่หัวหน้าพูดน่ะหมอเฮาไปเก็บบักอันบักขามสันพุ่นน่ะ
อืม
แม่งครับ
หนาว สองพ่อลูกออกมาทุ่งนาก็เลยมาทำ สูบน้ำ ออกจากไห้หนึ่งไปใส่ไห้หนึ่ง
เที่ยวใจดี
เอา
หลังจากว่างเว้นจากงานแสดง
พักยาวๆซะก่อนช่วงนี้เฮา
เงาไปซะก่อนพี่น้อง
สิมานำตัวไปเฮ็ดอันร้านลาบจะได้เดี๋ยวจังว่ามาหานี่
หลังจากออกจากนี้เฮาก็สิไปอ่า
ไปเฮ็ดร้านลาบ
ปรับภูมิทัศน์ ปรับภูมิทัศน์ตกแต่งลานลาบ
อ่า เอา เอาติดแล้วติดแล้วบัดนี้เอา
ที่การ โอ้เฮ็ดเป็นเบิดซุแนว
เฮ็ดเป็นเบิด
เฮ็ดเวียกเฮ็ดหน้าเฮ็ดไร่
เออ
เฮ็ดคนก็ได้ถึงว่าทั้งสองคนพี่น้อง
เฮ็ดคนก็ได้สองคนพุ่นเก่งคักยังวะ
มาว่าเอา ดูเป็นแต่สั่ง
เอาสายน่ะไปสูบลงพุ่นติบาดนี่นั่นเด้มาแล้ว
โอ้ไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้วไปขอพักก่อนพี่น้อง
เออไปแล้วผมจากจากแล้วพุ่น พุ่น โอ้แน่นอน
โอ้มองนี้มันคือหัวแห้งแท้ ใส่ผิดทาง ฮะ ทางมันอยู่ โอ้ยใส่ผิดทางลูกไส้ว่า
เออ
จะได้เอาสายยางเคียนไหมก็เอาสั่น
<laughs>
เอาน้ำมาอัดใส่
น้ำแตกยากๆแล้วบาดนี้
บาดนี้ต้องค่อยเอา พอจะต้องปั๊มแล้วไปสตาร์ททุกคนได้
สองพ่อลูกมาสูบน้ำใส่หน้า
ที่สูตรของเพิ่น
สุดยอดสุดยอด ไอเดียปันเจิด นะครับเอาเครื่องสูบน้ำมาต่อใส่เครื่องคูโบต้านะครับ เพี่ย
ว่า
สูบน้ำออกจากไห้นี่ไปลงไห้อื่น
หักมาให้เพิ่นยังไงเนาะ
เอา อุ่นนี้พอมาแล้ว ถือกว่าละพ่อได้เฮ็ดถือกว่าได้มาเบิ่งกันดูนี่ <laughs> พักกันติดเครื่องเลยเด้นี่ น้ำก็ไหลจากจากจังสั่นซะดิ
น้ำไหลออกครับคุณเพราะว่าสายยางสูบมันแตก
เออสายยางมันแตกเนาะ นี่อีพอแล้วมาเบิ่งให้แล้วนี่
ว่า ลูกไส้เพิ่นว่าใส่ผิดทางเพิ่นว่า ไปเก็บไปลูก เฮ้ยเหยียบติดตะกี้มันคือว่าแตก จ้า
มึงเอาใกล้หันสายพานหามันน่ะ
ขอบคุณพี่น้อง
ทางนี้มัน
ก็
ทางตรงหุ่นต้น
ก็ของ แม่ของ
นี่ครับปะตาวาวสูงเลยเนี่ย มาเบิ่งน้ำกันแล้วตอนนี้
เตอร์ประจำตัว
มันขาด
เตอร์ประจำตัวเพิ่นเอา
มัน ก็ติดเกียงให้มันว่างมาหัน สายพานหามัน
เออสายมันขาดแล้ววะ
ขาดตัว
สายพานสายพานหะสายยางเลยขาด
สายยางมันเลยแตกอยู่บ่
อืม
ขาดเครื่องเลยเที่ยง
ขาดเครื่องเลยแล้วเขียนไว้แล้ววะ <laughs>
มึงเอากลับหันอยู่มันได้เรียกว่านั่นเลย
ยังว่ามันต้องเอาสายยางไปเชื่อม
นะครับอาสูงกับลูกไส้เพิ่นกับพ่อเฒ่านะครับออกมาหน้าอาจารย์ร้อยกับพ่อใหญ่โจก็เลยนำมาเบิ่ง
ตัดออกเลย
นะครับเมื่อวานโทรหา ว่าได้กบมาสิให้เอากบไปอ้อมว่าซั่น ก็เลยว่าสิไปอ้อมกบเฮ็ดอันเวียกแล้วจังสิพาเพิ่นไปตัดหญ้า อยู่อันหม่องสิเฮ็ดร้านลาบก้อยอยู่หน้าสำนักงานหนูพานวิเศษศิลป์นะครับช่วงนี้เฮาพักยาวๆก็เลยว่าสิขายลาบขายก้อยกันนะครับพี่น้องนะครับแต่ตอนนี้ออกมาทงหน้าเพิ่นซะก่อน
เปลี่ยนทิศทางมันมันมันยังว่า
ติดลูกบัดนี้ลูกชายใหญ่เพิ่นติดให้เอาติดติด
จากที่ไอ้น้ำ
เนี่ย
ข้าวสีหอยก็ทำการติดเครื่อง ลองเบิ่งว่าน้ำไหลไปบ่
สองพ่อลูกติดแล้ว ปึ๊บ
สวยมาก นี่คือวิธีการโอ้ไปพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้ววันหน้าไปแล้วทุบคู่แล้วผม ไปแล้วไปแล้วน้ำไปแล้วอู้ยแล่น้ำคลองเลยผม
ไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้วน้ำไปแล้ว โอเค
โอ้ครับ
เป็นอันเสร็จพิธีบัดนี้โอ้รายการนี่เลยว่ะ ครอบครัวน่ารักของเพิ่น
แต่แม่นแจ้งเฮาเฮ็ดสิขึ้นบ่จันเลย
บ่ไอ้บ่ได้ละการเลย การคนบ่เป็นนี่บ่เป็นเด้ คุมอยู่ในเบิดมือก็บ่ได้เฮ็ดละเฮา อันไหนมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดของเพิ่นพี่น้อง นะครับเบิ่งกลับมาวิธีการเฮ็ดนะครับลูกชายเอาสูงพอเฒ่าเพิ่นแล้วก็
พอไปน้ำสายยางไปพี่น้อง
เอาสูง
อันนี้
เปิดมาแล้วไม่ยาก
อันที่เห็นน้ำพุ่งออกกันจานร้อย
เออ
เป็นการหดผักไปในตัวนี่
โอ้
หดผักไปในตัวผักน้ำพันแท้
ไปการโหดพักไปในตัวเลย
แม่นเป็นการหดผักไปในตัวที่พี่น้องเห็นน้ำน้ำพุ่งเนี่ย
เนี่ยมันไล่ไปนั่น
พี่น้อง พอตาแล้วเดินตัว โอ้ยครับมองเป้าหมายเฮาอยู่ผุดพี่น้อง
พ่นมาไกลๆพ่นเนาะ
สายยางน้ำไปเรื่อยๆ
อ้าวได้การบาดนี่
การพี่น้องแสดงว่า
จวดจาดฟาดบึ้ม
สมบูรณ์แบบคลิปนี้ ครับการสูบน้ำใส่หน้าของอ่าเอาสูงเป็นตะสั่ง
<laughs> เอาสูง
กับลูกไส้สีเหย
อ่ากับพ่อเฒ่าเพิ่น
ครับพ่อเฒ่าเพิ่นนะครับตัดเย็บ
เพี่สูบขึ้นมาแต่พี่พี่น้องเพี่ สูบมาแต่ห่วยพี่
ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามครับให้กำลังใจ
แม่นเบิดห่วยน้ำไปหอดผมพี่น้องห่วยบ่ ปะ ปุ่นลัดไปปุ่นแล้วเอาสูง
ด้วยเอาสูงเป็นตะสั่งแก้วใจดีครับใต้เป็นครับขอบคุณครับ
มาอ้ายมาเขาห่มบัดนี่ สิพากันไปเฮ็ดร้านลาบนะครับก็เลยนำออกมาหาเพิ่นอยู่ตรงหน้า สิไปตกแต่งร้านรีโนเวทใหม่หน้าสำนักงานหนูพันธุ์วิเศษศิลป์นะครับขายก้อยขายลาบกัน นะครับก็เลยว่า เพิ่นมีเครื่องตัดหญ้าก็เลยมาหาเพิ่น เสียเพิ่นตัดหญ้า แล้วก็เตรียมสถานที่ นะครับ ช่วงนี้พักยาวๆก็เลยว่าเอาขายลาบขายก้อยนี่ละเฮาสันดอกว่า แล้วไปภารกิจเฮ็ดหยังต่อเฮาบัดนี้เอา ลูกพี่
พ่ออยากไปให้ตา
โอ้เอาห่อยาไปบ่เฮ็ดหยังต่อเฮา
เอาไปในบ้านกันตัวไปเพชรเวียกเข้าด้วย
เอาไปในบ้านบ่
พ่อสิไปหาขวัญใส่ยัน
พ่อเฒ่าเจ้าว่าเอาโลดบักกล้วยนั่นบ่ได้เอาไปดอกแล้วว่า
เอารอด เออเอารอด
เออ
เอาถือมีดไปตัด เฮาไปเฮาไปหอย
เอาไปห้อยไว้ให้คน
เฮาไปหอยร้านลาบเฮาผู้ใดมากินกินก้อยแล้วอันบ่
เออเออ แม่นครับ
หาเพิ่นอยากหวาน
เออ
ก็ปิดกินได้
เออเออแม่นแม่นแม่นเอา
โปรโมชั่น
ไผสิตัด
เพิ่นรถตัดไหมเนาะ
เต้ให้เพิ่นสิตัด
เอามันเจ้าของกล้วยไหม
โอ้
เอาเพิ่นพอเฒ่าอนุญาตแล้ว
พ่อเฒ่าอนุญาตแล้วไหม
มันจะมาทับตัดเอาทุนมาจะบอกวิธีการตัด
มามาขอสิตัดเองดอกครับมา
เออไม่เคยอยู่เดี๋ยวผมตัดดอกกล้วยครับผมน้ำกันด้วย
เต้
เนี่ย
กล้วยสิทับ
แม่น
บ่กล้วยสิทับเจ้าของ
ครับเจ้าของ
เออเอาไปสั่น
ไอ้ จานร้อยตัดเราเอาเอาซุ้งผู้แบก
เด้อเออเอาสั่นมาสิไปตัดให้ เอา
เชื่อว่าน่ะ
ตัดเอารถเอาบ่ตัดเอาตะเกียมันสิบ่ปั๊มต้นมาลงบ่ ว่า เอามันสิทับเขาว่าสั่นแล้วว่า อีปอแล้วว่าเอาไปรวดว่าสั่น
มาเนี่ยมาปั๊มปั๊มปั๊ม
บ่ถึงบ่
จานร้อยมาปั๊มนี่
เอาสรุปสิเจ้าสิตัดหรือข่อยตัดเด้อนี่
ไอ้ตัด เจ้าของกล้วยเนาะตัดแม่
เออเอาสันเอาเจ้าของกล้วยตัดก็เอา อีพอแล้วว่าบ่ต้องปั๊มต้นมันตัดเครือโลดว่าสันแล้วว่า
ตัดเตี้ยมันตัดถึงเลย
นั่นแหละขอยว่าสิตัดได้เด้อเนี่ย
เอา เอามาพ่อเป็นผู้อุ้มตัดเขามาสั่น
เออเอาไป
โอ้ยว่าตัดเอาตัดตัดตัด
โอ้ย
<laughs> โอ้ยน้อยจะเป็นยากแล้วกล้วยเครือเดียวนี่ ตัดแล้ววะ ที่แรกว่าเราจะขึ้นไปตัดได้พี่น้องนี่
ขึ้นเพราะอะไรบ่หำ
เออ เออบาทนี่ไป พวน อีพอเราให้กล้วยเครือหนึ่ง เนี่ย ร้านขายกล้วยตาคนแบกกล้วย
อ่า
<laughs>
เอาก็เอาไปหอยไว้ละ
ของ
ผู้ใดกินกล้วยแล้วก็ผู้ใดอยากหวาน
เออ ของข้าเจ้ามีแต่นั่นน้ำปลากาคนแบกกุ้งของเฮาร้านขายกล้วยกาคนแบกกล้วยเอาแบบมาดูโลโก้
อ่า
ปาดโถ
แบกขึ้นวะ
แบกขึ้นบ่
อันนี้จากธรรมชาติไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง
จากธรรมชาติ มาเบิ่งกล้องแน่หนึ่งสองโอ้
เอ อขอบคุณครับ
เดี๋ยว หันหน้ามาใส่กล้องก่อนหน่อยถ่ายรูปได้หน่อย โอเคไปพอ
งามงามงามสวยเชียนี่
สุดยอดกล้วยอันกล้วยหอม กล้วยหอมบ้านเฮา
งามมาก
อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี่เด้อบัดเด้อสิเดินทาง กลับสำนักงานแล้วไปหาอัน ไปบ้านเอาสูงก่อนไปเฮ็ดอ้อมกบก่อน
เอาสวยแล้ว
ไปกินข้าวสวยแล้วจังสิไปเฮ็ดนะครับ
ลูกแตงหลัด
ตกแต่งร้านเอาขึ้นรถเลยพอ โอ้ยเนาะ เก่งหลาย สุดยอดเลยสมมติว่าเรามีลูกมีเมียแล้วไหมเราเก่งแฮง
โอ้ยอันนี้ก็ไปน้ำในอะไรนี่ก็
สุดยอดสุดยอด
ขึ้นรถน้ำรถ กุ้งก็นี่แหละ
เดี๋ยวพี่พ่อใช้รถ ไปพ่วงมึง
สิไปน้ำควายหรือสิไปน้ำลูก
เพราะมันไปแล้วอันนั้นน่ะ
พ้นไปแล้วติไปไปน้ำกันซะเนาะ โอเคพี่น้องครับ
เอาไว้นี่ตัวห้าพันดี
สำหรับคลิปนี้ก็สิขออนุญาตบาดคำเอาซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆทุกการติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ